สวัสดีครับผม จากช่องวิถีพรานดั้มครับ
โอ้ เตะเห็นไหม เตะเห็ดอีกแก
มา วันนี้มาหาเห็ดครับ มากับตาถินครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
มาเจอเห็ดตะไคร้ดอกอย่างใหญ่ครับนี่ครับ เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
ดอกเดียวพอเลย ดอกเดียวพอเลย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ครับ นี่ครับเห็ด
แล้วกลับบ้าน
นี่ครับเห็ดตะไคร้ดอกอย่างใหญ่เลยครับ ป๊าด จักรอดตาเขาได้ยังไงครับ ได้ส่ำนี้จักห้าดอกนี่ก็พอแกงแล้วครับ ดอกอย่างใหญ่ โอ้
อร่อย
ดูขา เอาตาถินเก็บดู
อร่อย อร่อยเรียหลาย กูต้องมีดขุดจ้ะหรอวะ
มีดอยู่ในย่าม
มีดกูก็มี เดี๋ยวมีดหมอจัดการ
อันนี้ก็ถึงมาเมื่อกี้นะครับ
ลงลังลงรถเด่นนี่
ครับ จอดรถแป๊บ
จอดรถก็เจ็บเลย
โอ้ ป๊าด ดอกอย่างใหญ่
โอ้ มีลูกแล้วอีก
โอ้ มีลูกดาดู ไหนยกดูขาดู เอาขากับเท่าแขนวันนี้
เดี๋ยวเอาเชือกไว้ อันนี้คืนดีกว่าวะ
โอ้
แค่ดอกเดียวก็ล้นตะกร้า
ครับ ครับ เดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อครับผม
เดี๋ยวป้าจิบอก
มันๆ ครับวันนี้ จะได้หลายไหมเนาะ เจอตุ้มเห็ดตะไคร้เหรอครับ ตุ้มอย่างใหญ่ครับ แหม จอดรถตรงนี้ ได้มีแต่ดอกก็ใหญ่ครับ แต่ว่าก็ยังได้ไม่เยอะหรอกครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ครับ อู้ ตุ้มอย่างใหญ่ครับ ปาด ถ้าบานนี่ก็ดอกใหญ่ อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย ยังไม่บานครับ ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้พอแกงไหมครับผม ปาด เดี๋ยวให้ตาถินเก็บครับ
โอ้
ตุ้มแหมอย่างใหญ่ครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ เห็ดตะไคร้ตุ้มใหญ่ๆ เลยครับ เห็ดนี้มีตุ้มใหญ่ๆ ครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับผม สองตุ้มเลยครับ โอ้ เขี่ยเมื่อกี้ครับ วัดนี้ไม่มีครับ มันอยู่ใต้ใบไม้ครับ ผมไม่ได้เขี่ยครับ
เดี๋ยวมันต้องเจอ
ครับ เดี๋ยวให้ตาถินเก็บครับผม
เดี๋ยวมันเจอมีดหมอ
มีดหมอลงไปแล้วครับ <laughs> เอามีดหมอแงะเลย
ต้องมีดหมอ
โอ้ ก็ไม่ใช่เซียนเห็ดนะครับ มือสมัครเล่น <laughs> พอได้แกงครับ หาพอได้แกง
มุ้ย
แหม ตุ้มอย่างงามครับ โอ้ นี่ครับ เพิ่งจอดรถเมื่อกี้ครับผม ผลงานได้เยอะอยู่ครับ
หมานหมาน
หมานครับวันนี้ เจออีกแล้วครับพี่น้อง ยิ่งเคลียร์ยิ่งเจอครับ นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้ มีแต่ตุ้มใหญ่ๆ ครับ <laughs> คิดว่าจะไม่มีครับตรงนี้ กำลังย้ายรถครับผม เจออีกแล้วครับ โอ้ เคลียร์งวยเลยครับนี่ครับผม โอ้
มีดหมอไม่ลงสัก
โอ้ หมานครับ หมานครับ เจออีกแล้วครับผม ตาถินเจอครับ โอ้ ตุ้ม มีแต่ตุ้มใหญ่ๆ ครับตรงนี้ ได้หลายแล้วครับ โอ้ พอคือๆ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับ โอ้ สะออนครับ นี่ครับ มือครับ โอ้ เกือบเท่ากำปั้นเลย ป๊าด มีแต่ตุ้มใหญ่ๆ ครับ ลองบาน โอ้ ห้าดอกกินไม่หมด <laughs> นี่ครับตาถิน มือเขี่ย
เดี๋ยวมันต้องเจอมีดหมอ
ครับ ให้ตาถินเก็บครับ โอ้
โอ้ย ดู
โอ้
เดี๋ยวเขี่ยไว้ได้
เขี่ยไว้จักหน่อย เขี่ยไว้ ฝังไว้ ฝังไว้ ไว้มันงอกทีหลัง
ไว้งอกปีหน้า
จำบ่อนไว้ เจออีกแล้วครับผม เห็ดโคนกำลังงอกเลยครับ แต่ว่าเห็นดอกเดียวครับผม นี่ครับผม เห็ด ไม่รู้อะไรกินไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ โอ้ แต่รอยงอกใหม่ๆ ครับผม ครับ เดี๋ยวให้ตาถินเก็บครับผม
มีดหมอ มันต้องเจอมีดหมอ
มีดหมออีกแล้ว โอ้ ได้เห็ดแป้งมาได้
มันเจอมีดหมอเลย นี่นะ โอ้ มีหมู
โคนอย่างใหญ่
โอ้โห เดี๋ยวเขี่ยไว้ได้
ไว้แค่นั้นแหละ
เอาปีน
เจอเห็ดตะไคร้แล้วครับผม นี่ดอกอย่างใหญ่ครับ แต่ว่าดอกไม่สวยครับดอกนี้ เจอสามดอกครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม ผม ดอกหนึ่งครับ แต่ดอกไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าแข็งอยู่ครับ เลยบานไม่นานหรอกครับ
บานมันจะกี่นะ
เดี๋ยวให้ตาถินเก็บนะครับ
เดี๋ยวมีดหมอปาดเอาเขี่ยไว้ได้
โอ้
โอ้ ตีน
ครับ ว่ะ ตีนอย่างใหญ่ครับผม
เฮ้ย มันจะมี
โคนอย่างใหญ่เลย สะออน มีอีกไหมเนาะ มีหมู่ไหม เดี๋ยวหาดูดู เอาสองดอกคุณได้ อู้ วางตะกร้าดี นี่ครับผม โอ้ สองดอกนี่ครับ
แม่
นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยครับผม
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่ะ
นี่ครับ โอ้ นี่ครับผม โอ้ วันนี้
เดี๋ยวต้องเอาเขี่ยไว้ได้
ตุ้มหนึ่งครับ โอ้ เหยียบแล้ว โอ้
เดี๋ยวเขี่ยไว้ได้ อู้
โอ้ มีแต่โคนใหญ่ๆ เลยครับผม
โอ้
ตกเลย
ไม่เป็นไรดอก ตกแตกจ้อย
เออ
ราคาตก
ราคาตกหมด
แทนที่จะได้จัก
นี่ครับตุ้ม โอ้
อ๋อ หมานก็มีดหมอเลยอะวันนี้
มีแต่ตุ้มใหญ่ครับ เห็ดกำลังงอกครับผม มาแป๊บเดียวครับ เพิ่งมานี่ครับ นี่ครับเห็ดในตะกร้าครับ ผลงาน เอ๊ะ ได้แต่ละดอกมันดอกใหญ่ครับ
มันหาอีหลี
ไปครับผม หาเห็ดกันต่อครับผม ก็หมานครับวันนี้ครับ คอยดูครับ มาติดตามชมอีกทีหนึ่งว่าจะได้เยอะไหมครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกอย่างใหญ่ครับ เห็ดตะไคร้ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับผม
ป๊าด หาหมู่มันดา หา
หมานครับ หมานครับ
หมาน หมาน
เห็ดนี่มีแต่ดอก เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่นะครับผม
เราเจอมีดหมอ
อ้าว
มีดหมอ
โอ้ กำลังงอกครับผม แตกอีกแล้ว โอ้ เจออีกแล้วครับผม อันนี้เห็ดนาอ่อนหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้จักเนาะครับ แต่ว่าเคยกินอยู่ แต่ว่าจำไม่ได้ครับ มันคือเห็ดอะไร เดี๋ยวให้ดูครับผม มันคล้ายๆ เห็ดน้ำหมากเนาะครับ แต่ว่าดอกมันใหญ่นะครับ นู่นตุ่มหนึ่งครับ อันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยครับ ว่ามันคือเห็ดอะไรครับ ผมก็ลืมๆ แล้วครับ ก็อยากรู้ครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับผม ครับผม เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับผม เฮ้ย อีกแล้วพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ดอกงามๆ ครับผม โอ้ ดอกสวยๆ เลยครับ
ดอกม่วงมันอันเรียบอ้าย
ปาด โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
นี่ครับผม สวยแจ่มครับ ผลงานครับ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แป๊บเดียวครับ เพิ่งมา <laughs> วันนี้วันหมานครับ
วันนี้หมาน
วันนี้วันหมาน มากับตาถินหมานเลยครับ ผม ตาถินเจออีกแล้วครับ ตุ่มหนึ่งครับ นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ครับ แต่ตุ่มไม่ใหญ่ครับ เห็ดตะไคร้เขียว
สีเขียว
อันบน
เดี๋ยวเจอมีดหมอ
ดอกก็ใหญ่ มีแต่เห็ดตะไคร้ขาวครับ ดอกเขียวนิดนึง แต่ปนๆ กันครับ พอได้แกงครับ <laughs> ไปครับ หาเห็ดต่อครับผม
เฮ้ย เห็ดเด็ด
เจออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดนาอ่อนครับ สองดอกครับ นี่ครับผม โอ้ ครับผม เห็ดนาอ่อนครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ กำลังงอกเลยครับ ดอกแข็งๆ เลยครับ โอ้ สามดอกครับนี่ อีกดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันครับ เดี๋ยวเขี่ย ลองเขี่ยหาอีกครับผม เดี๋ยวเก็บเห็ดกันก่อนนะครับ ตาถินเก็บครับ
เจอมีดหมอตาถิน
เบาเบา
เดี๋ยวปาดเขี่ยไปนะ เดี๋ยวปีหน้าจะมาเก็บ
โอ้ ดอกสวยๆ เลยครับผม
โอ้ย ดอกนี่
นั่นแหละ เห็นไหม ครับผม หากินแบบวิถีพรานดั้มครับ
กินง่ายอยู่ง่ายสบายกระเป๋าดิ
พอได้ลุเวลาครับผม
พอได้สบายกระเป๋า
นี่ครับผลงาน ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่ครับ มาไม่นาน ครับผม หาดูเห็ดกันต่อครับผม ไปกันครับ ครับผม ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก็ได้พอได้แกงครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดครับผม นี่ครับเห็ด ได้เห็ดนาอ่อนนะครับ นี่ครับเห็ดตะไคร้ครับ โอ้ ดอกยังใหญ่เลยครับ นี่ครับ
มันฮุบ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ครับ มันขับยาก
ดอกโคตรใหญ่เลย ดูตุ่มนี่ครับ ปาด เป็นตาสะออนครับ ตุ่มใหญ่ๆ ครับ อันนี้เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำมันปู ได้เห็ดถ่านนะครับ ก็ได้พอแจกกันกินครับ
ไป
ไปกับตาทิน ก็หมานอยู่ครับ นี่ครับ
เห็นยังไงไปดู
ดอกสวยๆ แข็งๆ เลยครับ เพิ่งแต่งอกครับ
ฉันลงไปหาเห็ดกันตรงบน
ครับผม สำหรับคลิปหาเห็ดวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหาเห็ดวันหลังครับ ว่าจะหมานเหมือนวันนี้ไหมครับ สวัสดีครับผม